สำหรับบ้านไหนนะครับผมที่มีแผ่นแบบนี้นะ แผ่นแบบนี้ทุกประเภทนะครับผมเจ้าเครื่องนี้ เล่นได้หมดครับผมเล็กกระทัดรัด ตำนานพระเอกตัวจริง กับเครื่องเล่น DVD ตัวนี้นะครับผมรุ่น D181E ตัวนี้นะไซส์เล็กกระทัดรัดมีไฟด้านหน้าสวยงามมากนะครับผมมีปุ่มแสดงผลชัดเจน เวลาบอกชัดเจนนะครับผมด้านหน้านะครับผม เป็นพอร์ตของ USB นะสามารถอ่านค่าจาก USB ได้นะครับผม ถัดมาทางด้านนี้อีกรอบนึงนะครับผมเป็นช่องเสียบไมค์ เสียบได้ทั้งหมด 2 ตัว ใส่แผ่นคาราโอเกะร้องเพลงได้ นอกจากเครื่องนี้นะครับผมเราไม่จำเป็นจะต้องเดินเข้ามากดนะ เราจะมีนี่มาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับผมนี่ อันนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมอันนี้เอาแผ่นเข้าเอาแผ่นออกนะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะมันเป็นตำนานอยู่แล้วนี่ เวลาเราเล่นเพลงหรือใส่แผ่นเพลงเข้าไปนี่ พอปุ่ม play ปุ่ม pause นะครับผมปุ่มเปลี่ยนเพลงถอยหลังเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าเนาะ skip เนาะ แต่ถ้าเกิดเราดูหนังเนี่ย reverse กับ forward หรือกอนั่นเองนะครับผมสมัยก่อนที่เขาเรียกกันนี่ มีให้ครบฟังก์ชันนะครับผมรีโมทโอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแผ่นกันดูนะครับผมเดี๋ยวผม test ให้ดูนะ ดูได้แน่นอนไม่มีสะดุดนะครับผมเห็นไหมฮะ ซื้อแผ่นการ์ตูนไว้เนาะตั้งแต่สมัยเด็กๆ แล้วอยากจะมารุ่นให้รุ่นลูกรุ่นหลานดูก็ยังเปิดสามารถเปิดได้เห็นไหมฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมที่แถมไปกับเครื่องนะครับ ก็จะมีสายที่เชื่อมต่อกับทีวีนะครับผมแล้วก็รีโมทตัวนี้เล่นได้ทุกแผ่นไม่มีสะดุดนะครับผมเครื่องเล็กกระทัดรัดนะครับผมทุกบ้านต้องมีจริง ๆนะครับผมและราคาพิเศษสำหรับวันนี้นะครับผม 990 บาท เท่านั้นส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมใครท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถ inbox เข้ามาในเพจ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ เล่นได้ไม่สะดุดนะครับผม AJ พระเอกตัวจริง